การซักถาม 7 สื่อการเรียนการสอน 8 การวัดและการประเมินผล หลักในการเขียนการวัดและประเมินผล คือ เขียนเรียงตามลำดับวิธีการวัดผลที่ใช้ก่อนหลัง เขียนให้สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ เขียนให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอน รูปแบบของแผนการสอน อันนี้ข้อที่1ก็คือแบบเรียงหัวข้อ รูปแบบนี้จะเขียนเรียงลำดับหัวข้อก่อนหลัง โดยไม่ต้องตีตาราง อันนี้ตัวอย่างนะครับ เป็นรูปแบบการสอนแบบเรียงหัวข้อ แผนการสอนหน่วยที่จุดๆหน่วยย่อยที่จุดๆแล้วก็เรื่องจุดๆเวลาเรียนคาบ 1 สาระสำคัญ 2 จุดประสงค์ 2.1 จุดประสงค์ปลายทาง 2.2 จุดประสงค์นำทาง 3 เนื้อหา 4 กิจกรรมการเรียนการสอน 5 สื่อการเรียนการสอน 6 การวัดและการประเมินผล 7 กิจกรรมเสนอแนะเพิ่มเติมหรือภาคผนวก 2 แบบกึ่งตาราง รูปแบบนี้จะเขียนเป็นช่องช่องตามหัวข้อที่กำหนด สะดวกในการอ่าน ทำให้เป็นความสัมพันธ์ของแต่ละหัวข้อย่อย แต่ละหัวข้ออย่างชัดเจน ตัวอย่างรูปแบบแผนการสอนแบบกึ่งตาราง แผนการสอน กลุ่มวิชา ชั้น หน่วยที่ เรื่อง เวลาคาบ วันที่ สาระสำคัญ จุดประสงค์ปลายทาง 1 2 ลักษณะของแผนการสอนที่ดี ลักษณะของแผนการสอนที่ดี 1 สอดคล้องกับหลักสูตร 2 นำไปใช้สอนได้จริง และมีประสิทธิภาพ 3. เขียนอย่างถูกต้องตามหลักการและรูปแบบเหมาะสมกับผู้เรียนและเวลาที่กำหนด 4. มีความกระจ่างชัดเจน ทำให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายและเข้าใจตรงกัน 5. มีรายละเอียดมากพอที่จะทำให้ผู้อ่านสามารถนำไปใช้สอนได้ 6. ทุกหัวข้อในแผนการสอน มีความสอดคล้องสัมพันธ์กัน ข้อคำนึงในการเขียนแผนการสอน 1. เขียนให้ชัดเจน 2. ใช้ภาษาเขียนที่สื่อความหมายได้เข้าใจตรงกัน 3. เขียนให้สอดคล้องสัมพันธ์กันในทุกหัวข้อ 4. เขียนให้เป็นระเบียบ สะอาดอ่านง่าย 5. เขียนในสิ่งที่สามารถปฏิบัติได้จริง และสอนตามที่ได้วางแผนไว้ อันนี้ก็เกี่ยวกับแผนการสอนนะครับ ที่ได้นำมาเสนอ แล้วก็จะมีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาที่ได้ไปประสบพบเจอมา ซึ่งกับผมก็ได้ไปสอนช่วงชั้นที่ 2 ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ซึ่งประเด็นปัญหาที่ไปเจอก็คือหนังสือของนักเรียนไม่มี คือวิชาพระพุทธศาสนา ทางโรงเรียนก็ไม่มีหนังสือให้ อันนี้ก็ยากเหมือนกัน ก็ต้องไปจดให้ ถ้าจดให้อย่างนี้นักเรียนก็เบื่อในการจด ทีนี้ก็มีท่านหนึ่งนี่ไปสอน ก็ท่านจบจากมจรนี่แหละ ไปสอนเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าทางโรงเรียนไม่มีหนังสือให้เหมือนกัน ท่านก็ได้โหลดหาเว็บไซต์เกี่ยวกับวิชาที่ตรงกับการสอน แล้วก็ปริ้นภาพมาสอนให้กับนักเรียนได้สนใจได้เข้าใจ แล้วก็ทางโรงเรียนก็จะมีกระดานไว้บอร์ด จะไม่มีโปรเจคเตอร์ฉายให้ดู แล้วก็ในห้องเรียนก็ขาดเก้าอี้ขาดโต๊ะในการนั่งเรียน ทีนี้ก็ให้ผอ.ก็คือเวลาประชุมก็ได้เสนอผอ.ผอ.ก็จัดหาโต๊ะเก้าอี้มาให้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง การสอน ซึ่งการสอนนั้นทางนักเรียน ก็ ขาดความพร้อมของนักเรียนผู้เรียนเหมือนกัน คือนักเรียนก็ดื้อ เสียงดัง หยอกกัน เล่นเกมโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ ไม่เชื่อฟังอย่างนี้เป็นต้น บางทีก็เสียงดัง คุยกันเสียงดังก็นักเรียนในห้อง ที่ผู้เขาสนใจเรียน เขาก็ร้องตะโกนขึ้นพร้อมกันว่า เงียบน้อย ทั้งหลายๆคนหลายๆนักเรียนก็เห็นว่ามันเสียงดังในห้อง ซึ่งผมเองก็บอกว่าถ้าเสียงดังคุยกันเสียงดังจะไม่สอน ผมก็ขู่ไปหลายๆเรื่องหลายๆทางหาวิธีการ ซึ่งเมื่อเขาไม่เงียบพวกนักเรียนในห้องก็จะร้องขึ้นพร้อมกันว่าเงียบน้อย ร้องขึ้นพร้อมกัน นี่คือปัญหากับนักเรียนไม่ค่อยสนใจแล้วก็ ไม่ฟัง แล้วก็ ขาดการเตรียมความพร้อมของครูผู้สอนก็ขาดเหมือนกัน ก็คือมีงานมาก งานมาก ผู้ไปสอนก็มีงานมาก แล้วก็ติดงาน แล้วก็งานศพ <laughs> ก็คือว่าสุขภาพไม่ดี เพราะผมก็สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่ด้วย <laughs> ก็นักเรียนดื้อจากที่ว่าไม่สนใจส่งเสียงดังไม่เชื่อฟัง เล่นกันหยอกกัน บางครั้งนักเรียนก็ไม่เข้าห้องเรียน เพราะ บางทีครูเขาปล่อยให้มาเข้าเรียนในห้อง แต่บางทีนักเรียนก็ไม่มาเหมือนกัน ขาดสื่อการสอน ขาดสื่อการสอนการ เพราะว่าสื่อ ก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ไม่รู้จักว่ามันเป็นยังไง <laughs> เพิ่งมาเรียนมาเจอผลข้อมูลนี่แหละ ว่าสื่อเขาทำกันยังไง <laughs> เพิ่งมารู้ตอนนี้แหละ แล้วก็ยังเขียนไม่เป็น ยังเขียนไม่เป็น เพราะว่ายังไม่รู้สื่อการสอนการเขียนแผนการสอน เพราะว่าที่ไปสอนนี้ก็ สอนตามที่เราเคยสอนกันคือ เพราะว่า ตอนไปสอนศีลธรรมในโรงเรียนก็จะมีหนังสือ เบญจศีลเบญจธรรมนั่นแหละ พุทธประวัติเบญจศีลเบญจธรรมของนักธรรมชั้นตรีโทเอก เขาจะมีส่งมาให้ จัดส่งมาให้ แล้วก็ได้หนังสือตัวนี้แหละ ซึ่งพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2557 นี่มั้ง 57 ซึ่งเขาได้ส่งมาให้ ก็ได้นำหนังสือนี่แหละไปเรียนเกี่ยวกับ พุทธประวัติ หรือว่าหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสอน ธรรมศึกษา ได้หนังสือตัวนี้แหละมาช่วยสอนก็ให้นักเรียนได้ดูตามหนังสือ ก็ได้เรียนง่ายขึ้น เพราะว่ามีหนังสือทุกคนได้มีหนังสือดู อันนี้ขาดสื่อการสอนเพราะเขียนไม่เป็นอยู่แล้วนะ สื่อการสอนไม่เข้าใจในเบื้องต้น จึงได้มาเรียนนี่แหละ เพราะว่าเขียนแผนไม่เป็น จึงได้มาเรียนเพื่อจะรู้ว่าเขียนแผนการสอนเขียนยังไง ทำยังไง อย่างที่ท่านพระสมบัติท่านก็ได้นำเสนอไปแล้วการ เขียนแผนการสอนยังไงเป็นยังไง แล้วก็โรงเรียนมีกิจกรรมมาก โรงเรียนมีกิจกรรมมาก เดี๋ยวก็ว่า กีฬาสี เดี๋ยวก็บอกว่า มี การแข่งความเป็นเลิศอะไรทางโรงเรียน ว่ามีการ หรือว่ามี งานอะไรที่ทางโรงเรียนเช่นกีฬาสีแล้วก็ลูกเสืออย่างนี้ที่เกี่ยวกับ มันมาตรงกับ การเรียนการสอนก็ต้องหยุด มีลูกเสือมี กีฬาสีของโรงเรียน แล้วก็มีการจัดกิจกรรมของโรงเรียนว่า มีการแข่งความเป็นเลิศอะไรหรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆมาแทรกอย่างนี้ ก็ทำให้การเรียนการสอนน้อยลงไปอีก ยิ่งน้อยก็ยิ่งน้อยลงไปอีก มันก็ทำให้น้อยลงไปอีก และทีนี้เกี่ยวกับการ สอน ธรรมศึกษาก็มีปัญหาที่ว่าอย่างเช่นท่านพระอดุล ท่านได้นำเสนอไปครั้งก่อนนั้นว่า มีทั้งธรรมตรีโทเอกอยู่ในห้องเดียวกัน อยู่ในห้องเดียวกัน ทั้งนี้มันก็ย่อมมีปัญหาในการสอน กับผมเองก็ได้ ถ่ายเอกสารวิชากระทู้ และวิชาพุทธธรรม วินัย แยกให้แต่ละชั้นห้องเรียน ก็คือในห้องเรียนมีตรีโทเอก ก็ต้องถ่ายเอกสารให้คนที่สอบได้ ที่จะสอบชั้นเอก แล้วก็คนที่จะสอบชั้นโท ชั้นตรี ถ่ายเอกสารให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนที่เรียนในห้องเรียนก็เรียนตามปกติ ภาควิชาปกติ ส่วนโทเอก ให้เขาไปศึกษาไปอ่าน คือแนะแนวทางให้เขา ไปอ่าน แล้วก็ไปเขียนวิชากระทู้แนะแนวทางให้เขา แยกไปอย่างนั้นมันก็จะง่ายแก่เราขึ้นมา ถ้าเราจะไปสอนทั้งตรีโทเอกทั้งหมดมันก็สอนไม่ไหวในห้องเดียวกัน เราก็ต้องหาวิธีแยก แล้วก็มีการตอบปัญหา ในห้องเรียน ก็คือมีการทำ ตอบปัญหา ถามตอบเพื่อให้นักเรียนได้สนใจ ได้ให้คะแนนกับเขา เขาก็สนใจขึ้นมา อันนี้ผมก็นำเสนอแล้วก็มีท่านใดบ้างที่จะนำเสนอเพิ่มเติม มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็มีทุกท่านมีอะไรจะเรียนถามหรือเปล่าครับ
อาจารย์คะ วิธีการแก้ไขในกรณีของท่านอาจารย์นะคะวิธีการแก้ไขแบบทันท่วงทีเพราะว่าเวลาที่เขาให้เราไปสอนเนี่ยมันจะมีการกำหนดตามกรอบของเขาเนาะว่าเราจะต้องไปสอนกี่คาบกี่คาบแล้วก็กี่เดือนถึงจะสิ้น ถึงจะถึงภาคเทอมหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเมื่อเราสรุปแล้วเรารู้ว่าเด็กมันไม่มีคุณภาพหรือว่าเด็กตามไม่ทันเนี่ยกรณีการแก้ไขปัญหาของท่านเนี่ยท่านแก้ไขปัญหาแบบไหนเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยเกิดการพัฒนาการแบบระยะเวลาที่มันบีบด้วยแล้วก็ด้วยกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ด้วยตามกระบวนตามกรอบของนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกรณีของท่านท่านจะแก้ไขยังไงคะท่านมีวิธีการแก้ไขยังไง
อันนี้เมื่อเรารู้ว่าเวลามันน้อย การสอนมันก็ได้ไม่เต็มที่ อาตมาก็ได้หาวิธีการที่ว่าจะทำอย่างไร เพราะว่าเวลามันน้อย มันจะไม่ทันกับการสอบธรรมศึกษาของนักเรียนเพื่อจะให้นักเรียนได้ความรู้ส่วนนี้ไปสอบ ก็เลยหาวิธีรวบยอด ก็คือตรงไหนที่มันสำคัญเกี่ยวกับที่เขาเป็นปัญหามาถามในสนามหลวง ก็เอาหัวข้อสำคัญมาเขียนเป็นปัญหาขึ้นมา แล้วก็ให้เขาไปเปิดหนังสือ หาคำตอบตามหนังสือ แล้วก็เราก็บรรยายไปด้วย เฉลยไปด้วย แนะแนวทางให้เขาไปด้วย เป็นการสอนไปในตัวไปด้วย ให้มันได้หลายๆทาง ก็คือได้เห็นคำปัญหาขึ้นบนกระดาน แล้วก็ได้ค้นคว้าหาคำตอบในหนังสือที่แจกให้เพราะมีอยู่แล้ว เพื่อให้เขาจะได้รู้ เราก็ได้บรรยายเพิ่มเติมไปด้วย ตามที่สอนแล้วมันก็จะได้ดูไปด้วย ได้เข้าใจไปด้วยตามที่เราอธิบายไปด้วย นี่คือหลักการของอาตมาที่ทำเพื่อให้มันกระทัดรัดเข้าและเร็วขึ้น
ท่านได้ติดตามผลประเมินผลจากกระบวนการที่ท่านทำอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมันดีไหมคะ
ส่วนการประเมินผลนั้นก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเด็ก <laughs> เด็กส่วนมากแหละมันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มสนใจกับกลุ่มไม่สนใจ กลุ่มที่สนใจนี่ก็จะไม่มีปัญหา กลุ่มที่ไม่สนใจนั้นก็จะมีปัญหาเขา กลุ่มที่ไม่สนใจนี้จะ แก้ปัญหาไม่ได้เลย มันมีอยู่สองกลุ่ม
แล้วเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้แล้วเด็กจะเป็นผลยังไงครับ
อะไรนะครับมัน
ในเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้แล้วเด็กจะมีผลยังไงล่ะครับ
เมื่อแก้ไม่ได้ก็ย่อมมีผลครับ ผลเกิดกับเด็ก <laughs> มันจะต่อเนื่องนะครับ
แล้วไม่หาวิธีแก้เลยเหรอครับ
เด็ก มันก็เวลา
ต้องมีสิครับวิธีแก้
ครับมันมีครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้แก้ <laughs> ก็คือ จะเอาส่วนได้ครับ ส่วนที่ไม่ได้ก็ปล่อยไป ส่วนที่ไม่ได้ก็ปล่อยไป แล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาจากประถมไปสู่มัธยม ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นลูกโซ่ต่อไป ก็แบบว่าบัวสี่เหล่านั่นแหละ ปะทะปรมาก็ปล่อยไป <laughs> เอาแต่ส่วนได้ <laughs> เอามีอะไรอีกไหมครับ
และเด็กที่เกเรล่ะครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่ว่าแก้ไม่ได้ก็คือเด็กเกเรใช่ไหมครับ
มันต่างกันยังไงอ่ะ
เด็กที่ไม่มาเรียนเนี่ย ตามอาจารย์จะช่วยยังไงบ้างเด็กที่ไม่มาเรียนครับ เด็กที่ไม่มาเรียนหรืออะไรเนี่ยเขาจะช่วยแก้ปัญหาอะไรครับ
เด็กที่ไม่มาเรียนนี้ตามผม ก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งผอ.ได้นำรายชื่อนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนมี 33 ท่าน 33 คนมาเสนอ มาบอกว่า จะทำอย่างไรกับเด็กเหล่านี้ อันนี้ของมัธยมนะ แต่ผมไปสอนประถม มันจะมีโรงเรียนประถมด้วยมัธยมด้วย แต่ทีนี้ผมก็เป็นคณะกรรมการ สถานศึกษาทั้งสองโรงเรียน แล้วก็ จัดทำการสอน และสอบธรรมศึกษาทั้งสองโรงเรียน แต่ว่ามัธยมนี้ไม่มีพระไปสอน แต่ผมก็จะไปแนะแนวถ่ายเอกสารไปให้เขา ทุกปี แล้วก็ตามที่ผอ.ท่านให้เข้าประชุมท่านว่าเด็กไม่เข้าเรียนเด็กมีปัญหา อันนี้ก็ประชุมผู้ปกครอง ประชุมผู้ปกครองประชุมครู ให้ช่วยกันแก้ปัญหาส่วนนี้ก็คือให้เข้าไปหาผู้ปกครอง ไปแนะนำผู้ปกครองให้ดูแลแล้วก็ให้เพื่อที่จะให้เข้าเรียน เพราะว่าเด็กเหล่านี้ก็หมดสิทธิ์สอบเหมือนกัน ไม่เข้าเรียน ขาดเรียน ที่ว่าเป็นว่าเด็กเกเรนั่นแหละ ก็คือหาแนวทางร่วมกับผู้ปกครองด้วย มาประชุมหาทางแก้ไขกันกับเด็กเหล่านี้ แต่จะได้อย่างไรหรือมีผลอย่างไรก็ว่าอีกไปอย่างหนึ่งตามที่เสนอมาครับ
อาจารย์ครับ เมื่อกี้ท่านอาจารย์ฉลองถามว่าจะแก้ปัญหา เด็กเกเรไม่อยากมาเรียนยังไงผมเลยถามขอถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะแก้ปัญหายังไงพระชอบ ได้
ถ้าพระเกเรอ่ะ
สอนเรียนครับ
<laughs>
จะแก้ปัญหายังไงครับพระ ไม่อยากมาเรียน
ก็พยายามสะกิดนะเนาะ พยายามสะกิดช่วยกันนะเนาะ ช่วยกันติดกฐินหลายโพดกฐิน30
ยังไม่หมดเลย
จะเรียนเดือนธันวาก็ไม่มีกฐินเลย
คงจะหมดแล้วนะครับ ปัญหาที่จะแลกเปลี่ยนกัน ก็ขอยุติการสัมมนา การเตรียมความพร้อมของภาคสอนศีลธรรมเกี่ยวกับแผนการสอนก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ก็ขอสวัสดีครับเจริญพรอาจารย์ประจำวิชา
เรื่อง
อย่ามอง
ใจเลย
ก็ว่ายังอาจารย์
เราบอกยังรู้เรื่อง เราบอกยังรู้เรื่อง
ครับเป็นไงบ้าง นะฮะพอหอมปากหอมคอ นะครับ กลุ่มนี้มีเสียงซักถามนะครับ ถือว่า ถ้าดูประเมินจากที่ผ่านๆมานะครับ กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ค่อนข้างดี นะครับ การเตรียมความพร้อมค่อนข้างดีนะก็คืออย่างน้อยท่านก็มี อะไรนะฮะไปสืบไปค้นไปอะไรต่างๆมานะครับ อันนี้ถือว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยใช้ได้นะครับ ใช้ได้ถึงดีนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะต้อง พูดคุยกันในเรื่องของสัมมนานะครับ ที่ผมได้นมัสการได้ทราบตั้งแต่ต้นว่า นอกจากสาระ การเรียนรู้นะครับในวิชาแล้วเนี่ย ก็คือรูปแบบในการนำเสนออะไรต่างๆด้วย ที่จะต้อง ฝากให้กับพระคุณเจ้าได้รับทราบด้วยนะครับ ครับ เป็นบัญญัติข้อตกลง กฎกติกา นะครับ ว่า เมื่อตะกี้นะครับยังมีเสียงนะฮะท่านใดเปิดฟังคลิปเปิดอะไรอยู่นะครับ อันนี้ต้องขอความกรุณาอย่างมากนะครับ อย่างมากด้วย ถ้าท่านทนไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็คือให้ใส่หูฟังซะ นะครับ ให้ใส่หูฟังอย่าให้มีเสียงเล็ดลอดออกมา เพราะว่าในขณะที่เพื่อนกำลังนำเสนออยู่ จะเร้าใจไม่เร้าใจอะไรก็ช่างนะครับ เราก็ทำท่าเป็นเร้าใจ นะครับ มาตั้งใจฟังนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่เพื่อนนำเสนออยู่แล้วเรามามีเสียงเล็ดลอดออกไปเสียงโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนี่มัน การให้เกียรติในที่ประชุมมันไม่มี นะครับ มันไม่มี เพราะนั้นเนี่ยการที่จะเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ย จะต้องแบบอย่างนะครับ แบบอย่างจะต้องได้ถึงไม่ 100% แต่ก็ขอให้อยู่ในระดับที่ดีนะครับ ทีนี้การนำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามท่านเนี่ย สามท่านนี้ไปสไตล์เดียวกันนะครับ ก็คือสามท่านนี้ไปสไตล์เดียวกัน ก็คือท่านค้นข้อมูลมาแล้วก็ท่านก็มาอ่านนะครับ ทีนี้การสัมมนาเนี่ย การสัมมนาก็คือ การนำเสนองานเนี่ยหนึ่งนะครับ ท่านอย่าไปก้มหน้านะ อย่าไปก้มหน้า นะครับ แล้วก็อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาอ่านนะครับ ก็คือการนำเสนอเนี่ยเหมือนหลวงพ่ออะไรที่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ท่านเป็นครูเก่า นะครับ
ทีละล้าน
ธีระล้านนะครับธีระล้าน นะครับ มาไหมครับวันนี้ ไม่มานะฮะ นั่นแหละครับก็คือ ท่านจดได้นะครับ เพราะมันไม่มีใครมีความจำเป็นเลิศท่านจดไปได้ ทำเป็นคลิปไปได้นะครับจด